สวัสดีครับเด็กๆ วันนี้เรามาคุยเรื่องสนุกๆกันนะ รู้ไหมว่าเพื่อนๆ หรือน้องๆ บางคนเนี่ย อาจจะมีพลังเยอะเป็นพิเศษเลยครับ เหมือนมี superpower เลย แบบว่าวิ่งเร็ว คิดเร็วปรูดปราด
ใช่ใช่
แต่บางทีก็อาจจะวกแวกง่ายหน่อย หรือว่ารออะไรนานๆ ไม่ค่อยได้นะครับ เหมือนมีรถแข่งฟอร์มูล่าวันอยู่ในหัวตลอดเวลาเลย <laughs>
ใช่จ้ะ
อาการแบบนี้บางทีเราก็เรียกว่า ADHD นะครับ ไม่ใช่เรื่องไม่ดีเลยนะ แค่สมองของเขาทำงานต่างไปจากเพื่อนคนอื่นนิดหน่อยเท่านั้นเองครับ
ใช่แล้วจ้ะ สมองของเพื่อนๆที่มี ADHD เนี่ย อืม เหมือนมีเครื่องยนต์พลังสูงติดตัวอยู่ตลอดเวลาเลยแหละ มีพลังเยอะแยะเลยนะ แต่บางทีเขาก็อาจจะต้องการตัวช่วยเล็กๆ น้อยๆนะจ๊ะ เพื่อให้จัดระเบียบความคิด หรือว่าควบคุมพลัง superpower ของตัวเองได้ดีขึ้นนิดนึง วันนี้เราจะมาดูวิธีง่าย ๆ ที่จะช่วยให้เพื่อนๆ หรือน้องๆ ที่มีพลังเยอะแบบนี้ เก่งขึ้น สนุกขึ้น แล้วก็เล่นกับเพื่อนๆ อยู่กับครอบครัวได้อย่างมีความสุขมากขึ้นกันนะจ๊ะ
ครับผม วิธีแรกเลยนะครับ คือการมีตารางเวลาประจำวันให้ชัดเจน เอ๊ะทำไมสำคัญน่ะเหรอครับ
อืม
เหมือนเรามีแผนที่การเดินทางสำหรับสมองไงครับ ช่วยให้รู้ว่าตื่นนอนมาแล้วต้องทำอะไรต่อ จะได้ไม่สับสนไม่วุ่นวายใจไง
อ๋อ เข้าใจแล้ว
ตัวอย่างง่าย ๆ เลยนะ อย่างตอนเช้า ตื่นนอนปุ๊บ ไปแปรงฟัน แต่งตัว กินข้าวเช้า เก็บจาน แล้วค่อยไปโรงเรียนทำเป็นตารางมีรูปภาพน่ารักน่ารัก แปะไว้ตรงที่เห็นง่าย ๆ เลยก็ได้นะ เหมือนตารางสอนที่เราเห็นที่โรงเรียนนั่นแหละครับ
ใช่เลย การมีตารางเวลาหรือแผนที่เดินทางของสมองที่ชัดเจนแบบนี้นะจ๊ะ ก็เหมือนเราให้เครื่องมือช่วยจัดระเบียบความคิดให้เขาจากข้างนอกนั่นเองจ้ะ คือพอรู้ลำดับว่าต้องทำอะไร สมองก็จะไม่เหนื่อยเกินไปที่จะคิดว่า เอ๊ะ ต่อไปทำอะไรดีนะ อะไรแบบนี้
ครับครับ
ทำให้มีพลังเหลือไปทำอย่างอื่นได้ดีขึ้นนะจ๊ะ แล้วก็ยังช่วยให้ทุกคนในบ้านไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่ หรือคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายเนี่ยเข้าใจตรงกันด้วยนะว่าจะต้องทำอะไรตอนไหนบ้าง เหมือนเป็นทีมเดียวกันช่วยกันจ้ะ
เยี่ยมเลยครับ วิธีที่สองนะครับคือการชมเชย เวลาทำดี แล้วก็มีระบบสะสมดาวด้วยนะ อันนี้เจ๋งมากเลย เพราะสมองของเพื่อนๆที่มี ADHD เนี่ยเขาจะชอบอะไรที่เห็นผลทันทีปุ๊บปั๊บเลยครับ
ใช่แล้วจ้ะ
การที่เราชมหรือให้รางวัลเล็ก ๆ น้อยๆ เหมือนเป็นกำลังใจเนี่ยจะช่วยให้เขาอยากทำสิ่งดีๆ ต่อไปเรื่อยๆเลยล่ะ อย่างเช่น พอเห็นเพื่อนเก็บของเล่นเข้าที่เรียบร้อย ก็ชมดัง ๆ ทันทีเลยว่า โอ้โห วันนี้เก็บของเล่นเองด้วย เก่งมากๆเลยครับ บอกให้ชัดๆ ไปเลยว่าชมเรื่องอะไร
ดีจังเลย
หรือจะทำเป็นใบสะสมดาวก็ได้นะ พอเพื่อนทำเรื่องดีๆ ที่ตกลงกันไว้ อย่างเช่นนั่งทำการบ้านเงียบๆได้สัก สิบห้า นาที ก็ให้ดาววิ้งวิ้งไปเลยหนึ่งดวง พอสะสมดาวครบตามที่ตกลง ก็แลกเป็นรางวัลเล็ก ๆ ที่เขาชอบได้เลย เช่น ได้เล่นเกมเพิ่มนิดหน่อย หรือได้ไปสนามเด็กเล่น สนุกเลย
ใช่จ้า การให้ดาวสะสมแบบนี้ไม่ใช่การติดสินบนนะจ๊ะ ไม่ใช่เลย แต่มันเป็นเหมือนเครื่องมือช่วยสอน ให้เขารู้ว่าพฤติกรรมแบบไหนที่เราชอบและอยากให้ทำอีก ก็เหมือนเวลาเราเล่นเกมเราได้คะแนนนั่นแหละ มันช่วยสร้างแรงจูงใจให้เขาอยากทำสิ่งนั้นบ่อยๆ ไงจ๊ะ
อ๋อ ครับครับ
ที่สำคัญมากๆเลยนะ คือต้องให้ดาวทันทีที่ทำดี พร้อมกับคำชมจากใจจริงนะ ชมไปเลย
ครับ ต้องชมเลย
ส่วนรางวัลก็ควรเป็นสิ่งที่เขาชอบจริง ๆ อาจจะไม่ใช่ของเล่นแพงๆ ก็ได้นะ อาจจะเป็นกิจกรรมสนุกๆ ที่ทำด้วยกันในครอบครัวก็ได้ เช่น ช่วยกันทำขนมง่ายๆ หรือไปปั่นจักรยานเล่นที่สวนสาธารณะด้วยกัน แบบนี้ก็ดีมากๆ เลยจ้ะ
ครับผม น่าสนุกมากเลย แล้วถ้าเกิดเพื่อนๆทำผิดพลาดล่ะครับ เช่นทำน้ำหก หรือเผลอทำของเล่นพัง เราจะทำยังไงดี
อืม อันนี้น่าคิด
สำคัญที่สุดเลยคือต้องสอนอย่างใจเย็นนะครับ เวลาที่ทำผิดพลาดเนี่ยเด็กๆที่มี เอ ดี เอช ดี อ่ะเขาต้องการคนช่วยให้เขาสงบลง แล้วก็เรียนรู้จากข้อผิดพลาด มากกว่าการโดนดุเสียงดัง ๆ ซึ่งอาจจะทำให้เขาตกใจหรือเสียใจไปเลย
ใช่เลยจ้ะ ดุไปก็อาจจะไม่ได้ช่วยอะไรเนาะ
สติอารมณ์แป๊บหนึ่ง พอใจเย็นลงแล้วค่อยมาคุยกันว่าเกิดอะไรขึ้น
อืม เป็นวิธีที่ดีนะ
หรือใช้วิธีรับผิดชอบสิ่งที่ทำ อย่างถ้าทำน้ำหกก็ไม่ใช่ดุนะ แต่ยื่นผ้าให้แล้วบอกด้วยเสียงปกติว่า อ่า น้ำหกซะแล้ว เอาผ้าไปเช็ดนะจ๊ะ
ใช่ใช่
ให้เขาเรียนรู้ที่จะแก้ไขสิ่งที่เกิดขึ้นด้วยตัวเองครับ
ใช่เลยจ้ะ สิ่งสำคัญที่สุดเลยนะ คือคุณพ่อคุณแม่หรือผู้ใหญ่ที่ดูแล ต้องพยายามใจเย็นมากๆนะจ๊ะ เป็นเหมือนสมอเรือให้เขายึดเกาะตอนที่อารมณ์ของเขากำลังปั่นป่วนเหมือนเจอคลื่นลมแรงเลยล่ะ
อ๋อ เหมือนสมอเรือ
การสอนให้เขารู้จักรับผิดชอบสิ่งที่ตัวเองทำลงไปแบบใจเย็นๆ ไม่ดุว่าเนี่ย จะช่วยให้เขาเรียนรู้ที่จะควบคุมตัวเองได้ดีขึ้นในครั้งต่อไปนะ และยังช่วยให้ความสัมพันธ์ในครอบครัวยังคงอบอุ่นน่ารักเหมือนเดิมด้วยจ้ะ
เป็นยังไงบ้างครับเด็กๆ วิธีง่ายๆเหล่านี้ทั้งการมีตารางเวลาชัดเจนเหมือนแผนที่ การให้คำชม ให้ดาวสะสมวิงวิง หรือการสอนเมื่อทำพลาดแบบใจเย็นๆ ล้วนเป็นตัวช่วยดีๆ ที่จะทำให้เพื่อนๆ หรือน้องๆ ที่มีพลัง superpower แบบ เอ ดี เอช ดี เก่งขึ้นได้นะครับ
ใช่แล้วจ้ะ หัวใจสำคัญที่สุดก็คือความเข้าใจ ความอดทน แล้วก็ความรักจากคนรอบข้างนะจ๊ะ ถ้าเราช่วยกันสร้างบ้านที่อบอุ่น มีกฎกติกาง่ายๆที่ชัดเจนเนี่ย เด็กๆทุกคนเลยนะ ไม่ว่าจะมีพลังเยอะแบบ เอ ดี เอช ดี หรือไม่ ก็จะเติบโตได้อย่างมีความสุข แล้วก็แสดงความสามารถเก่งๆของตัวเองออกมาได้อย่างเต็มที่เลยล่ะจ้า
ครับผม ก่อนจากกันวันนี้ลองนึกเล่น ๆ ดูสิครับว่ามีอะไรอีกบ้างนะ ที่เราจะช่วยให้เพื่อนๆของเราหรือแม้แต่ตัวเราเอง รู้สึกดีกับตัวเองมากขึ้น แล้วก็เรียนรู้ได้สนุกขึ้นอีก
นั่นสิเนอะ
อาจจะเป็นการชวนเพื่อนไปเล่นกีฬาที่ชอบมากๆด้วยกัน หรือชวนกันมานั่งวาดรูประบายสีเงียบๆก็ได้นะครับ ลองดูนะ